Blashes ยี่สิบ กันยายน บีห่างหายจากคลิป Day Routine หลายวันเลยค่ะ ช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างโฟกัสกับการทำผลงาน ส่งแข่งขันต่อขนตานะคะ ของสนามภาคใต้ภูเก็ต เป็น volume สีตกแต่ง ซึ่งบีดีใจมาก เพราะว่าร้านเรานะคะได้รับรางวัลชมเชยมาในครั้งนี้ กลับมาที่ตัวร้านของเรานอกจากการพัฒนาผลงานแล้วก็ฝีมือแล้ว ยังคงยึดหลัก QSC ค่ะ Q นั้นคือ Quality หรือว่าคุณภาพของผลงานการต่อขนตาและสิ่งที่เราใช้กับลูกค้าค่ะ ผลิตภัณฑ์ต้องมีมาตรฐานกาวมีเลขที่จดแจ้ง S Service นะคะ การบริการคือเรื่องสำคัญมาก การช่วยเหลือลูกค้าหลังต่อรับฟังปัญหา แก้ปัญหาแล้วก็ดูแลให้เขาตั้งแต่ต้นจนจบ ข้อสุดท้ายค่ะ คือสิ่งที่เราทำทุกวันเป็นประจำก่อนเปิดร้าน คือ C Cleanliness เรื่องของความสะอาดในร้านบ้านกระจกและชั้นวางต่างๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องภายในร้านอย่างเดียว แต่ว่ารวมถึงตัวพนักงานของเราก็ต้องสะอาดเช่นกันจะบอกน้องตลอดว่าล้างมือบ่อยๆนะ เพราะว่าเราทำงานบนศีรษะลูกค้าค่ะ แล้วความสะอาดนั้นก็เป็นตัวสะท้อนกลับไปถึงคุณภาพสินค้าและบริการด้วย ซึ่งปลูกฝังทุกคนในทีมช่างของเราเสมอค่ะ สำหรับช่วงนี้ใครจะเข้ารับบริการก็ต้องรบกวนก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า ก่อนบีจะเดินทางไปมาเลเซีย หนึ่ง สัปดาห์นะคะ